เป็นไงปีใหม่เนี่ยได้ไปเที่ยวไหนกันไหมเอาเทวลิตก่อนคุณได้ไปเที่ยวไหนไหม
ผมไม่ได้ไปเลยครับ
เอาไม่กลับบ้านไปเยี่ยมแม่หน่อย
ไม่ครับพอดีแม่โทรมาขอร้องว่าปีนี้อย่ากลับครับ
อ้าวทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
ปีที่แล้วนี่หนักไปหน่อยครับ
หนักเหรอ
ครับ
หนักแบบไหนแล้วมันยังไงเล่าให้ฟังดิ
ปีที่แล้วนี่คือกลับแล้วก็เซ็นครบทุกร้านเลยครับร้านชำ
เหรอ ครบทุกร้านเลย
<laughs> ทุกร้านครับ
อ้าวแล้วทีนี้ใครไปจ่ายหนี้ให้อ่ะ
ก็แม่ครับพอถึงมาทำงานผมก็กลับมาทำงานเลยครับ
ไม่โอ้โหให้แม่ไปตามใช้หนี้ร้านชำเซ็นไว้ครบทุกร้าน
โอ้ทำไมเป็นภาระพ่อแม่ขนาดนั้นนะพี่ โอ้โหแย่แย่เลยเนี่ย
แย่มากเลย
แย่มากครับ
แล้วไอ้ก๊อฟแล้วเองอะเป็นยังไง
ผมก็ ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันครับครับ
เอ้าทำไมไม่ไปหน่อยปกติก็เห็นไปทุกปี
ปีนี้ พ่อตาบอกว่า ข้าวในเล้าไม่เหลือแล้วครับ
โอ้โหเองนี่หนักกว่าพี่อีกนะ
โอ้โหไอ้พวกนี้เฮ้ยปีที่แล้วขายข้าวจนหมดเล้าเลยเหรอ
ไม่หมดครับบอส
อือฮึ
หมดไปประมาณ15กระสอบครับ
เหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าปีนี้แกบอกว่าไม่เหลือสักสอบแล้วครับในเล้า
อ๋อ เหรอ
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นปีที่แล้วทำไมเอาข้าวไปขาย
ปีที่แล้วก็ เอาไปขายซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินนี่แหละครับผม
โอ้โห
แต่ผมยังดีกว่าพี่เทนะครับ
ดีกว่ายังไงวะ
ของผมกินกับพ่อตาไงครับ
อืม
ผมยังกินกับพ่อตาครับพี่กินกับใครอ่ะ
อันนี้กินกับเพื่อน
กินกับเพื่อนผมกินกับพ่อตาไง
โอ้ยพ่อลูกเขยอันประเสริฐ
ปีใหม่บอสได้ไปไหนไหมครับ
ก็สังสรรค์ปาร์ตี้ทุกวันเนี่ยพี่อยากจะบอกพวกคุณพอดีเลยพวกคุณเนี่ยกลับไปบ้านก็ไปเป็นภาระให้พ่อให้แม่ให้พ่อตาแม่ยายทีหลังอย่าทำแบบนี้นะ
ครับ
พี่เนี่ยปาร์ตี้ได้ทุกวันพี่ใช้วิธีการเพื่อนคนไหนโพสต์เฟซบุ๊ก เขาจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ที่บ้านฉลองปีใหม่ใครโพสต์ปุ๊บพี่ทักไปหาเลย พี่ทักไปหาเลยว่าเอ้ยคิดถึงเว้ยอยากสังสรรค์ด้วยเขาก็ต้องเชิญเราไปบ้านเขามันก็ของฟรีทั้งนั้นน่ะเองจำมุกนี้ไว้ใช้กันนะจะได้ไม่ลำบากคนเฒ่าคนแก่ที่บ้าน ไม่ใช่แม่งขนข้าวไปขายไปเซ็นร้านขายของชำ มันต้องใช้หัวหน่อย
ครับ
นะโอเคจำไว้
หนักกว่าเราอีก
<laughs>